Hello, good afternoon, student in ประถม 4. Welcome to English class. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้คาบบ่ายเรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ English with Kru Nur สำหรับเนื้อเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เราจะยังอยู่กันที่หัวข้อ Sports and Games Sports and Games กีฬาและเกมนั่นเองวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะคำศัพท์วันนี้ที่เราจะเรียนจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับนักกีฬาประเภทต่างๆนักเรียนดูที่คำศัพท์ได้เลยนะคะคำแรก นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ Football player, football player, football player. F O O T B A L L P L A Y E R, football player, football player แปลว่า นักฟุตบอล นักกีฬาประเภทที่สองนะคะ Volleyball player, volleyball player, volleyball player. V O L L E Y B A L L P L A Y E R, volleyball player, volleyball player แปลว่า นักวอลเลย์บอล นักกีฬาประเภทต่อไปนะคะ Badminton player, badminton player, badminton player. B A D M I N T O N P L A Y E R, badminton player, badminton player แปลว่า นักกีฬาแบดมินตัน นักกีฬาประเภทต่อไปนะคะ Tennis player, tennis player, tennis player. T E N N I S P L A Y E R, tennis player, tennis player นักกีฬาเทนนิส นักกีฬาประเภทสุดท้ายนะคะ Basketball player, basketball player, basketball player, B A S K E T B A L L P L A Y E R, basketball player, basketball player แปลว่า นักกีฬาบาสเกตบอล ค่ะ เวลาเราจะบอกว่าคนนี้เป็นนักกีฬาอะไร เราสามารถเอาคำว่า player, player, P L A Y E R ไปใส่ท้ายคำชนิดกีฬา เราก็จะได้ชื่อนักกีฬาชนิดนั้นๆ ค่ะ ต่อไปเรามาดู conversation conversation หรือบทสนทนากันนะคะ ค่ะ บทสนทนานี้จะเป็นการถามเกี่ยวกับข้อมูลของนักกีฬานะคะนักเรียนดูที่ข้างบนนะคะ ที่ตัวสีแดง อ้าวเขาบอกว่า Hello, my name is Jane. I am a volleyball player. I am 20 years old. เขาบอกว่า สวัสดี ฉันชื่อเจน ฉันเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอล และฉันอายุ 20 ปี นักเรียนมาดูข้อคำถามด้านล่างนะคะ ข้อคำถามข้อ 1 เขาถามว่า Who is she? Who is she? เธอเป็นใคร อ้าว เธอเป็นใครคะ เธอเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลใช่ไหมคะ เขาถาม she ใช่ไหมคะ she หมายถึงเธอผู้หญิง เวลาเราตอบ เราก็จะตอบว่า She is a volleyball player. She is a volleyball player. คำถามข้อที่ 2เขาถามว่า What's her name? What's her name? ถามว่าเธอชื่ออะไร อ้าว เธอชื่ออะไรคะ เธอชื่อเจนใช่ไหมคะเวลาเราจะตอบเราจะต้องตอบว่า Her name is Jane. Her name is Jane. เขาถามผู้หญิงใช่ไหมคะเราจะต้องใช้คำว่า her แปลว่าของเธอผู้หญิง คำถามที่ 3 เขาถามว่า How old is she?
How old is she? เป็นการถามอะไรคะ How old คือถามอายุ ถามว่าเธออายุเท่าไหร่ อ้าวเขาถามอายุของเจนใช่ไหมคะ เราก็ต้องตอบว่า She is 20 years old. She is 20 years old. ประธานถาม she เวลาตอบเราก็ต้องตอบ she ค่ะ ต่อไปคนที่สองอ้าวข้อมูลเขาให้ว่า Hi, my name is Albert. I am a tennis player. I am 17 years old. สวัสดี ฉันชื่ออัลเบิร์ต ฉันเป็นนักกีฬาเทนนิส ฉันอายุ 17 ปี อ้าวคำถามข้อที่หนึ่งเขาถามว่า Who is he? Who is he? เขาเป็นใครอ้าวคราวนี้เขาถาม he นะคะ เพราะว่าอัลเบิร์ตเป็นผู้ชายอ้าวถาม he เราก็ต้องตอบ he ใช่ไหมคะเราก็บอกว่าเขาเป็นนักกีฬาอะไรคะนักกีฬาเทนนิส เราก็ตอบว่า He is a tennis player. He is a tennis player. เขาเป็นนักกีฬาเทนนิส ต่อไปข้อที่สองเขาถามว่า What's his name? What's his name? เขาผู้ชายคนนี้ชื่อว่าอะไรนักเรียนดูคำว่า his นะคะเราจะใช้ his เพราะว่าคนคนนี้เป็นผู้ชายเวลาถาม his เวลาตอบเราก็ตอบ his เหมือนกัน ก็จะได้คำตอบว่า His name is Albert. His name is Albert. ชื่อของเขาผู้ชายคนนี้ก็คือ Albert นั่นเอง และข้อที่ 3 How old is he? How old is he? ถามอะไรคะ อายุ เขาถาม he เวลาตอบเราก็ตอบ he เราก็จะได้คำตอบว่า He is 17 years old. He is 17 years old. เขาอายุ 17 ปี ค่ะ ต่อไปเรามาเข้าสู่การ practice กันนะคะให้นักเรียนเอาใบงานขึ้นมาเลยค่ะ เปิดไปหน้าที่ 5 ใบงานที่ 3 เรื่อง Sports and Games ค่ะ ในใบงานนี้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนบทสนทนาถามตอบข้อมูลนักกีฬาตามตัวอย่าง ตัวอย่างครูทำให้ดู 1 ข้อแล้วนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามในข้อที่ 2 และข้อที่ 3 นะคะ เขียนทั้งคำถามและคำตอบ ค่ะ สำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ See you again tomorrow. Goodbye.